นี่นะครับผมทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็นรถของเราภายในเกมนะครับทุกคนถ้าสังเกตหรือว่าทุกคนที่เคยเล่นเกมอะไรภายในคอมมานะครับทุกคนน่าจะรู้กันนะครับว่าเกมแข่งรถเกมเนี้ยเอฟเฟกต์หรือว่าต่างๆมันเหมือนเกมอะไรนะครับผมนะก็มันมีอยู่แหละในคอมนะแต่ว่าผมขอไม่พูดแล้วกันนะครับนะโอเคแล้วกันนะครับนี่เราก็สามารถเล่นได้นะครับเห็นไหมไปเลยครับนี่เรากดเทอร์โบได้ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องเงินเนี่ยครบมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในรถกันดีกว่านะครับว่าจะมีรถอะไรให้เราได้เล่นกันบ้างนะครับแต่ตอนนี้เรียกได้ว่าขับรถแบบ Open World ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันภายในเกมกันดีกว่าครับไปดูกันเลย
お前はもう死んでいる。
เอาละครับผมก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับยังไงผมฝากทุกคนนะครับผมมาติดตามช่องนี้ผมหน่อยนะครับผมก็ติดตามเนาะก็สำหรับช่องนี้นะครับเป็นช่องที่2ของผมเองนะครับผมก็จะเอาไว้ลงงานลงอัปเดตเกมอะไรพวกนี้นะครับยังไงก็จะทำเหมือนคอนเทนต์เหมือนกับช่องหลักผมมาแหละนะครับผมนะแต่เผื่อช่องหลักผมเนี่ยมีปัญหานะครับผมก็จะได้หันมาลงคลิปช่องนี้แทนนะครับยังไงผมฝากทุกคนนะครับผมกดติดตามผมหน่อยนะครับผมลิงก์จะอยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมกันเลยครับไปกันเลย เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีทุกคนก่อนเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมในเกมอะไรก็ไม่รู้อีกเช่นเคยนะครับก็เป็นเกมแนวแข่งรถนั่นแหละนะครับโอเคครับสำหรับเกมแนวแข่งรถเกมแบบนี้นะครับผมนะก็ต้องเรียกได้ว่าผมน่าจะเคยแจกไปนะแต่ว่าอาจจะเป็นตัวเกมอื่นนะแต่ว่าวันนี้ผมมาแจกเกมนี้นะครับซึ่งเกมนี้ต้องเรียกได้ว่ามันค่อนข้างที่จะแบบว่าน่าเล่นนะครับเนื่องจากทั้งด้วยเอฟเฟกต์แล้วก็ในเขาเรียกว่าอะไรกราฟิกภายในเกมนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์การ drift อะไรต่างๆนะครับแถมยังเป็นเกมขับรถแนว Open World ด้วยนะครับนี่เราสามารถขับรถไปไหนก็ได้นะครับเห็นไหม เรียกได้ว่าแบบเอาใจคนที่อยากเล่นเกมแข่งรถหรือว่าเกมขับรถพวกนี้เลยนะครับแถมยังจะมีนี่ มีคนเล่นมันเป็นคนเล่นหรือเป็นบอทอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคแล้วกันนะผมมันก็จะมีแบบเป็นพวก station แบบว่า station แข่งรถหรือว่าเป็น station การซื้อของอะไรพวกนี้นะครับผมนะแถมยังมีพวกคนที่อยู่ในเกมด้วยนะครับดังนั้นเรียกได้ว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยนะครับเรียกได้ว่าครบเครื่องแบบว่าจะจัดเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอลองไปหาดูที่ร้านขายรถก่อนละกันนะร้านขายรถมันอยู่ตรงไหนเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ ร้านขายรถมันอยู่ตรงไหน เอ้าโรงรถอาจจะต้องไปที่โรงรถนะคุณต้องการไปที่จุดแข่งขันไม่ดิผมต้องการมาที่โรงรถเฉยๆอ้าวมีข้อความมาใหม่เราก็กดอ่านนะครับรถสวัสดีมีภารกิจใหม่รถพ่วงบรรทุกทำไมคุณไม่ไป ก็จะมีการสื่อสารกันนะครับนะ ก็มันก็จะเป็นการสื่อสารกันประมาณนี้แหละนะครับอ่ะเรียบร้อยนะแล้วก็ไปเจอกันที่สถานที่อ้าวจู่ๆผมได้แข่งเฉยเลยส่วนรถที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับผมก็เป็นเจ้า Lancer นะครับผมนะผมไม่แน่ใจว่าใช่ Evo หรือเปล่านะเพราะว่าส่วนตัวผมดู Evo ไม่เป็นสักรุ่นเลยนะครับต้องเรียกวันนี้ก็ผมก็งงกับตัวเองเหมือนกันนะว่ามันดูยากหรือเปล่าหรือว่าผมดูไม่เป็นนะสำหรับตัวเนี้ยผมก็เลือกเป็น Evo มาเพราะว่ามันจะมีให้เลือกของ Toyota หรือว่าจะให้เลือก Mitsu มาส่วนตัวผมมาเลือก Mitsu มานะครับ เดี๋ยวแล้วเราต้องไปที่ไหนเนี่ย อ๋อผมงงแล้ว ผมเริ่มงงแล้ว แต่ตอนนี้ผมอยากจะซื้อรถนะ แต่ว่าผมซื้อไม่เป็น อ๋อ นี่ไง มีร้านค้า อ๋อ อันนี้ร้านค้าเป็นร้านเงินเหรอ เงิน อ๋อ นี่ไง เอาจู่ๆผมมาซื้อรถเฉย เรามาดูรถกันดีกว่านะ รถมีอะไรบ้างอุ้ยมี Dodge ด้วยทุกคน นี่ Dodge มี R35 ด้วยนะครับ มี Mustang มี อันนี้มันคือ Supra หรือมันคือไอ้นี่เนี่ย มันคือ RX-7 เหมือน Supra เลย อันนี้ Mustang นะครับ มี Mustang มี Camaro นะครับ มีอันนี้ Dodge เหรอ Dodge ตัวไหนอะ Dodge Charger หรือ Challenger เนี่ยผมลืมนะ ลืมชื่อมันลืมจำสลับกันนะ มีกบให้ด้วยนะ กบก็มีนะครับ แล้วก็มี Lambo มีให้นะครับ แล้วก็มี Lambo เหมือนกันอีกคันนึง มี Ferrari ให้นะครับ มี Bugatti ให้เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวผมอยากจะลองเล่น Lambo นะผมก็จะกดซื้อ Lambo เรียบร้อยครับ เราได้ Lambo มาแล้วพอเราได้ Lambo มาแล้วเราต้องทำไงต่อครับ เราก็ต้องไปอัพรถครับผม ปรับเปลี่ยนรถ อ๋อ นี่ไงมีแต่งเครื่องด้วยนะ เราก็แต่งเครื่องไปเลยครับ ระดับแบบว่า V10 มันยังไม่พอนะครับ เราต้องแต่งเข้าไปเพิ่มอีกนะ ซึ่งมันก็ไม่สามารถดูได้เหมือนกันนะว่าเราแต่งไปถึงไหนนะ อันนี้ก็เป็นเบรกครับ แล้วก็อัปเกรดเบรกเราให้เต็มเลยนะ เดี๋ยวเราอัพให้เต็มก่อนนะครับ โอเคแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ผมอัพเต็มหมดแล้ว ทั้งเครื่องยนต์ ทั้งเบรก แล้วก็โช้ค แล้วก็ไนโตร แล้วก็ ECU นะครับ เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าครบครันนะครับ เราก็กดเลือกไปเลยนี่ เราได้มาแล้ว เดี๋ยวลองดูความแรงก่อนเด้นี่ โอ้โห โอ้โห เกียร์ 5 เกียร์ 6 โอ้โห มีถึงเกียร์ 6 เกียร์ 6 300 กว่านะ โคตรเร็วเลยทุกคน อุ้ย นี่ โอ้โห เร็วจัด เฮ้ย มันสนุกอะทุกคน มันน่าเล่นนะ เพราะว่า map มันค่อนข้างถือว่า map ใหญ่เหมือนกันนะทุกคน แล้วเราก็ไปเล่นภารกิจได้นะครับ แล้วระหว่างเราขับเดี๋ยวมันก็จะมีเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะ เราขับ 300 เกือบ 350 ทุกคน ไหลไหม นี่ อันนี้ความเร็ว อ๋อ มีวัดความเร็วให้ด้วยนะครับ อ่ะ โอเคแล้วกันนะผม มันก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมแข่งรถอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นเลยนะครับผมน่าโหลดไว้แบบเล่นออฟไลน์ก็ได้นะโอเคแล้วกันนะผมก็สำหรับเกมนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับ โอเคครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้แล้วนะครับผมก็แนะนำว่าให้ลองดาวน์โหลดกันไปเล่นดูนะครับนะสำหรับการดาวน์โหลดนะครับผมทางใต้ล่างคลิปก็จะมีให้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครดาวน์โหลดไม่เป็นนะครับผมก็จะมีวิธีการสอนลงไว้ให้เหมือนกันอยู่ทางใต้ล่างคลิปนะครับโอเคแล้วกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ใครที่อยากพูดคุยหรือขอเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเนาะโอเคแล้วกันสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ